โอเคครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับในเกม Monster Hunter Freedom นะครับ ก็วันนี้มาดู quest ต่อไปกันเลย เอาง่ายๆผมจำไม่ได้ครับว่า quest ที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ก็ดูตามหน้าปกเอาเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดู quest ก่อน quest ที่6ไหม น่าจะ6เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ Land the Shark นี่เราไม่ได้นับนะเพราะว่ามันเป็น quest ที่ขึ้นมา3ดาว ก็ <coughs> ขออภัยครับ <laughs> ก็วันนี้ เสียงอาจจะดีขึ้นมาหน่อยครับ ก็ ไปถอยอุปกรณ์มาใหม่ <laughs> ก็ quest นี้ก็ quest Slay the Gemdon นะครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลกันเลยครับไป ครับ ก็ วันนี้ก็มาดูข้อมูลเนาะในส่วนของข้อมูลของ quest Slay the Gendom ครับก็เป้าหมายใน quest นี้ครับก็ให้เรากำจัดไอตัว Gendom นะครับ2ตัวเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีพวก monster นะครับ monster ประจำ quest เนาะ ที่เราจะพบเจอก็ ครับไอ เจนเป้ มอสวิน อะไรเนี่ย เวสปอยเวสปอน วิโลซิเป้ อ่านผิดขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูให้หมดเลยนะครับเจ้า4ตัวนี้เนาะ จากนั้นนะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับโน้ตก็จะแค่บอกว่า เป้าหมายเราจะอยู่ใน area ที่8ประมาณนั้น แล้วก็ ในส่วนของพวกเงินรางวัลนะครับ ก็จะ ดูได้เลยนะครับ <laughs> ในส่วนเงินรางวัลก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ของที่ให้มาในกล่องก็เหมือน quest ก่อนๆครับ ทั่วๆไปครับ ก็ เราสามารถดูได้นะครับ <laughs> แล้วก็สิ่งที่จะได้นะครับ ก็จะเป็นพวก เขี้ยวพวกหนังสัตว์ไอตัว Gemdon อะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ quest นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเกมของต่อเลยครับ ไป โอเคครับ ก็ดูในส่วนข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไป ทำ quest นี้กันเลย นะครับ ไป อย่างแรกเลย นี่ก่อน ปึ๊บ เฮลมีดยา ก็ นะฮะ เชิบเชิบ สับไปก่อนเลย โอเคซึบ ข้อมูลที่เราอ่านก็ บอกว่าอยู่ในพื้นที่ที่8ไปครับ พื้นที่ที่8โอ้ลืมเอาพวกระเบิดแสงอะไรพวกนี้มาด้วย ไม่เป็นไรน่าจะไหว มั้ง <laughs> น่าจะไหวมั้ง ลองมาดูกัน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย พื้นที่ที่4อยู่ ไม่ใช่ทีนี้ลูกกระจอก ผมก็ไม่สนใจขึ้นเอ้า ใช่ไหมใช่ เอาเลย แล้วถอยไปไหนกันลูก เออ นี่ไง โอ้ยลูกกระจอก มองไม่เห็นมอง เป็นของเก่ง เอาก่อนเลย เอาเลย โอ้ย นี่เป็นลูกกระจอก โอ้ย นี่ไง เอาลูกกระจอกก่อน ได้เฮ้ยได้เลยมายัง อีกอีก ยังอีก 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 เพียงเรียบร้อยหนึ่งตัว ไปหนึ่ง ไม่เสียเวลาฆ่ามันก็ได้ครับแต่ผมรำคาญ มันไส้ ไหนหนึ่งละ เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน ได้กี่อันเนี่ย ได้ไหมไม่ได้แล้ว แล้วพอ ดู พื้นที่ที่8ยังไม่ถึงเจอแล้วตัวหนึ่ง ไปต่อ เหมือนมีเนี่ย เอ๊ะ โกหกเราปะเนี่ย ลองตอบดูสิ มีแร่ดีๆไหม โอเคครับ เฮ้ยมาแล้ว สวัสดี เราคือนักล่า monster นี่ไงนี่ไง นี่ไง หลบเก่งหลบเก่ง จอด ตีตี เจ็บเจอกูเนี่ย โอ้โหแรงจริง นี่ไง นี่ไง ยังอีก อีก ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ นี่ไงเรียบร้อย โอเค โอเค เป็นเท่านี้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ แรกกันแรกกัน ประมาณนี้ได้ได้โอเค แรก โอ้ ไม่มีอะไร เอาหมดแล้ว โอเคได้มีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ได้ยาวอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกัน เอาจริง วิว2วิวผมก็รู้สึกดีใจแล้วนะ <laughs> ยังมีคนมาดูบ้างนิดๆหน่อยๆถึงจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็โอเค <laughs> ทำไปเรื่อยๆครับไม่ค่อยมีเวลาหรอกแต่ก็อยากทำไว้ดูเฉยๆครับ จริงๆคือจุดประสงค์ก็ทำไว้ ดูครับว่าตัวเองเคยเล่นอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ